สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปอัปเดตสินค้าทางร้านแสนเจริญแทรคเตอร์นะครับ ว่ามีสินค้าตัวไหน เข้ามาบ้างนะครับ ที่แล้วก็เหลือตัวไหนบ้าง นะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นอีแตนอีแตนซิ่งนะครับ เป็นคันซีรถกระบะนะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมเครื่องนะครับ มีสโลปลายเกียร์ด้วยนะครับ ทุกระบบพร้อมใช้งานนะครับ แชสซีไม่มีผุนะครับ หัวเก๋งหัวเก๋งสวยนะครับ หัวเก๋งสวย แชสซีนะครับแชสซีไม่มีผุนะครับ มีสโลปลายเกียร์นะครับ มีสโลปลายเกียร์สำหรับคันนี้นะครับ รถใช้งานปกตินะครับ รถพร้อมใช้งานปกติมีสโลปลายเกียร์นะครับ สภาพนี้คือสภาพยังไม่ล้างนะครับพี่น้องท่านไหนที่ สนใจก็มาทดลองขับดูได้นะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคันนี้ หกหมื่นห้าพัน นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมเครื่องนะครับ พร้อมพร้อมเครื่องสโลปลายเกียร์นะครับ เครื่องคูโบต้าเก้าแรงนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ขับให้ดูนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ทดลองมาขับได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านแสนเจริญแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า รถเครื่องดีเครื่องนิ่มนะครับ เครื่องดีเครื่องนิ่ม นะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ไม่มีสะดุด นะครับ เกียร์เข้าง่ายไม่มีสะดุด เกียร์เข้าง่ายทุกระบบเลยนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ วิ่งดีนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคันนี้ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็มาทดลองขับได้เลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับคันนี้คันที่หนึ่ง นะครับ เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่ม ต่อไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นอีแตนสี่ล้อนะครับ แตนสี่ล้อคันนี้นะครับ มีไดสตาร์ท มีไดสตาร์ทให้ด้วย นะครับ เครื่องสิบเอ็ดแรงคูโบต้านะครับ เครื่องสิบเอ็ดแรงคูโบต้า หัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งหัวเก๋งไม่มีผุหัวเก๋งสวยนะครับ หัวเก๋งสวยนะครับ อ่าคันนี้มีห้าเกียร์นะครับอ่ามีมีเบรกเพลาด้วยนะครับ เจ็ดซีนะครับเจ็ดซีเจ็ดซีหน้าสี่ทับด้วยหน้าสามนะครับเจ็ดซี นะครับมีแบตด้วยนะครับมีแบตมีแบตสตาร์ทมือนะครับเป็นเบรกน้ำมัน นะครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเป็นไม้เต็งนะครับไม้เต็งทั้งคันเลยคันนี้นะครับ คอกไม่มีผุนะครับ คอกไม่มีผุมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูนะครับยางเป็นยางหกห้าศูนย์นะครับเป็นยางหกห้าศูนย์ นะครับยางหกห้าศูนย์ทั้งสี่เส้นเลย ยางสวยนะครับ คันนี้หกหมื่นห้านะครับหกหมื่นห้าเหมือนกัน นะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมเลยคันนี้สีเดิมไม่ได้ทำสีนะครับรถมาเดิมๆเลย นะครับ ความสูงก็จะไล่เลี่ยกันไปนะครับ คันแรกจะต่ำหน่อยนะครับ คันสองก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ หกหมื่นห้าพันนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ พี่น้องสนใจก็มาทดลองขับได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ รถของเราจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งาน สีสันเดิมไม้ ไม้เต็งนะครับไม้เต็งทั้งคันเลยคันนี้นะครับ ไม้สวยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทาทาสีไม้นะครับมีไดสตาร์ทพร้อมยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลย นะครับ ยางสวยสี่เส้นเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้ นะครับหกหมื่นหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงสตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่มนะครับ ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ คันนี้ เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงเหมือนกันนะครับเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงเหมือนกันมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นเหมือนกันนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้น body นะครับ body สวยนะครับ body สวยรถพร้อมใช้งานตัวนี้เป็นเป็นไม้ประดู่เป็นไม้ประดู่ทั้งคันนะครับเป็นไม้ประดู่ทั้งคันสำหรับคันนี้นะครับแชสซีนะครับแชสซีสวยนะครับแชสซีสวย หน้าสี่ทับด้วย หน้าสามนะครับทับด้วยหน้าสามนะครับ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับรถคันนี้นะครับ มี ผ้าเขียวติดให้ด้วยมีเล่มทะเบียนด้วยนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ ก็ ส่วนระบบก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับเป็นเบรกน้ำมันนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้ดูนะครับ เกียร์เข้าง่ายทุกเกียร์นะครับมีห้าเกียร์เหมือนกันนะครับ มีห้าเกียร์เหมือนกันสำหรับคันนี้ อันนี้หกหมื่นห้าเหมือนกันนะครับหกหมื่นห้าเหมือนกันนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ มาทดลองขับได้นะครับ รถเราทำงานปกตินะครับ มาก็มาขับให้ได้ทุกคันนะครับ ชอบใจคันไหน ค่อยซื้อนะครับ คันนี้ไม้ประดู่ทั้งคันมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับหกหมื่นห้าเหมือนกัน นะครับ ยางหลังเจ็ดห้าศูนย์นะครับคันนี้ เป็นเสียงฮอนะครับเป็นเสียงฮอคันนี้ หกหมื่นห้านะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ต่อไปนะครับคันนี้เป็น ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ คันนี้เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับสำหรับคันนี้ก็ยัง ยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ราคาคร่าวๆก็อยู่ แปดหมื่นห้านะครับทำคอก ทำกระบะให้เรียบร้อยนะครับ แปดหมื่นห้านะครับ ก็ยังยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าลวดลายก็สวยนะครับลวดลายสวยนะครับพร้อมเครื่องนะครับ ถ้าเกิดจะเอาสภาพนี้นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่หกหมื่นห้านะครับสภาพนี้หกหมื่นห้า นะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ มาเลยนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับ
รถขึ้นมานี่
รถคันนี้ก็เกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์เข้าง่ายเครื่องก็เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงเหมือนกัน นะครับ เครื่องนิ่มทุกคันนะครับรถของเราเครื่องนิ่มทุกคัน นะครับ ยางหน้ายางหน้าคันนี้เป็นเจ็ดห้าศูนย์นะครับยางหลังยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยางหลังยังเป็นยางรถกระบะอยู่นะครับสำหรับคันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ พี่น้องท่านไหนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับอยากได้รถเอาไว้ที่บ้านนะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับเรานำส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ อันนี้สีสันสวยงามนะครับหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่สูงนะครับ เป็นเพลาลอยด้วยนะครับคันนี้เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ เพลาลอยใหญ่หรือว่าท่านไหนจะเอาไปทำติดเครื่องเสียงก็ได้นะครับ รูปทรงให้นะครับติดเครื่องเสียงนะครับเป็นรถแห่นะครับ สำหรับรถอีแตนนะครับที่ยังเหลืออยู่ก็จะเหลืออีกสองคันนะครับ คันนี้ก็ กำลังปรับสภาพใหม่นะครับจะทำเป็นเทนรถเทรลเลอร์นะครับไว้ขึ้นรถเกี่ยวนะครับคันนี้ นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นทีเด็ดของร้านเลยตอนนี้นะครับ คันนี้กว้างยาวใหญ่นะครับเครื่องสิบสี่แรงนะครับเครื่องสิบสี่แรงของคูโบต้านะครับสิบสี่แรงนะครับมีไดสตาร์ทด้วยนะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ มีเกียร์สองลูกนะครับมีเกียร์สองลูก นะครับเกียร์สองลูกนะครับ เกียร์สองลูกเลยเครื่องสิบสี่แรงเกียร์สองลูกแชสซีสวยนะครับหน้าห้าทับด้วยหน้าสี่นะครับหน้าห้าทับด้วยหน้าสี่ เพลาท้ายเป็นเพลาของร้อยสิบนะครับทั้งหูแหนบด้วยนะครับหูแหนบก็เป็นของร้อยสิบเหมือนกันนะครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพพร้อมใช้งานก็กำลังทำสี ทำสีกระบะให้ใหม่นะครับทำสีกระบะให้ให้ใหม่นะครับสำหรับคันนี้เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท นะครับพี่น้องท่านไหนที่ สนใจคันนี้นะครับ คันนี้สเปคได้เลยนะครับคว้ากระบะ ยาวสามเมตรห้าสิบ นะครับ กว้างเมตรเก้าสิบ นะครับเครื่องสิบสี่แรงเกียร์สองลูก นะครับ รับรองท่านเอาไปใช้งานจะไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับคันนี้ ขนแปดตันสบายสบายนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูสินค้าตัวอื่นบ้างนะครับ ก็จะมีโรตารี่นะครับโรตารี่กับหางรถไถเราก็มีนะครับหางรถไถเราก็มีนะครับหางรถไถก็จะเป็นอ่าบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่นะครับบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่ตาช้างแปดแปดนะครับสำหรับตัวนี้วันนี้ก็ขายอยู่ที่ ห้าพัน นะครับสำหรับตัวนี้ โรตารี่ก็เหลือตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้เม็ด ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี เอส นะครับราคาขายก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผานพวนนะครับผานพวนตาช้างก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอีแตนก็ดี นะครับหรือว่าสินค้ารายการอื่นๆยางยาง ยางหน้ารถไถเราก็ยังเหลืออยู่นะครับเราก็ยังเหลืออยู่ นะครับ เราก็ยังเหลืออยู่ หลายเส้นอยู่เหมือนกันนะครับ พี่น้องที่ สนใจก็มาเลือกดูได้เลยนะครับ สำหรับยางรถไถนะครับก็ยังมีเหลืออยู่กระทะก็มีนะครับชอบแบบไหนก็มาเลือกเอานะครับยางก็เส้นละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับยาง นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วนะครับ รอลูกค้ามารับและรอจัดส่งนะครับสำหรับสองคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แสนเจริญแทรคเตอร์ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ด้วยนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านอย่าลืมก็คือ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แสนเจริญแทรคเตอร์ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างสูงแสนเจริญแทรคเตอร์สวัสดีครับ